แต่ตามหลักทางพระพุทธศาสนานั้นเขาเรียกว่าบุญ บุญนี่คือความสุขกายสบายใจ เมื่อเราได้ทำแล้วเกิดความสุขกายสบายใจไม่ทุกข์ใจหนอ ยกตัวอย่างญาติโยมที่ตั้งจิตตั้งใจมาแต่บ้าน จะมาทำบุญได้ยินข่าวยินข่าวว่าลูกหลานคุณพ่อสมภารนี่ มีจิตใจเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาจะแบ่งปันสละทรัพย์ปัจจัยแบ่งปันให้ทาน แล้วก็มีการนิมนต์พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เดินทางมาสาธยายธรรมวันนี้นี่ เป็นผู้ให้แสงสว่างทางด้านปัญญา ก็จะตรงเข้ากับคำว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ญาติโยมทั้งหลาย ภาษาอีสานเพิ่นก็ว่าอีกว่า บุญบุญนี่เป็นสิ่งแห่งความสุขเด้อ สิห้อยวันพันยุคทุกสมัยบ่ไล่ทิม ไผมาซิมสิเห็นหม่องไผมาล่องสิเห็นมวล ขอเชิญชวนญาติพี่น้องมาล่องสร้างก่อกัน คือจังมือในนั้นหมู่เจ้ากอกองการถวายท่านรักษาศีลเจตนาศรัทธาแล้ว ได้บูชาองค์แก้วพระโพธิ์สีสามสง่า ญาติโยมเอ้ยนี่ละเพิ่นกะจังเอิ้นว่าสิ่งประเสริฐเลิศล้ำสีนำเจ้าสู่สวงสวรรค์ บุญบุญนี่ผู้ใดทำผู้ใดใดผู้ใดข้านทันยหวังเพิ่นกะว่าไว้ บุญเรียกนามว่าความสุข เราตั้งจิตตั้งใจมาแต่บ้านเกิดความสุขนั่นแหละ บุญเกิดแล้วญาติโยม